ครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Dc racing คันนี้จะเป็น Mazda2 2018 5 ประตูนะครับ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Red Line ตัวนี้จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ สเกิร์ตหน้า 1 สเกิร์ตข้าง 2 แล้วก็สเกิร์ตหลัง 1 สเกิร์ตหลังนี่จะมาพร้อมกับไฟเบรกด้วยนะครับผมอ่ะเรามาดูโฉม หน้ากันก่อนนะครับ ตัวนี้หน้าค่อนข้างที่จะดุนะครับ ดีไซน์เป็นไงครับ สวยงามครับผม ลายทรงลายเส้นการเข้ารูปนะครับนี่นะครับ ยางกันขอบเข้ารูปทุกจุดนะครับ ตัวนี้งานเข้ารูป นะครับผมอ่ะเรามาดูด้านข้างกัน ด้านข้างนะครับ ตัด เป็นสี two-tone นะครับ สีตามตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ นี่นะครับผม สเกิร์ตข้าง อ่ะเรามาดูสเกิร์ตหลังกันนะครับ นี่นะครับ สเกิร์ตหลัง เป็นไงครับ สวยงาม ดุเลยครับผมด้านหลัง เท่ๆเลยครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกนะครับ นี่นะครับจะเป็นไฟเบรกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเบรกให้ดูนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกเดี๋ยวลองดู นี่นะครับ โอ้โห เป็นไฟ LED นะครับ สวยงามมาก โอเคครับผม ด้านหลังก็จะขึ้นมาถึงเซ็นเซอร์เลยนะครับ แต่ว่าตัวสเกิร์ตนี่จะมีเป็นแบบเป็นรูเว้าให้สำหรับสเกิร์ตให้สำหรับ เซ็นเซอร์ทำงานนะครับ นี่เป็นปลายท่อสแตนเลสแท้นะครับ ตัวนี้ สองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวาอ่ะเรามาจบกันที่ด้านหน้านะครับ นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้อยู่นะครับ ด้านล่างนะครับผมคุยโดยตรงกับผมเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ